สวัสดีครับกับผมนักศึกษาวิศวกรรมอุตสาหการตัวแทนของกลุ่มเครื่องตัดขนมเค้กกึ่งอัตโนมัติครับ วันนี้จะมานำเสนอ วิธีการใช้งานของเครื่องตัดขนมเค้กกึ่งอัตโนมัตินะครับ ครับสำหรับเครื่องตัดขนมเค้กมีส่วนประกอบหลักๆดังนี้นะครับ 1. ชุดสายพานลำเลียงเข้าครับ 2. ชุดสายพานลำเลียงเข้าตัดครับ 3. ชุดตัดขนมเค้ก3แกนครับ 4. ชุดกระบอกสูบดันถาดขนมเค้กออกครับ และ 5. ชุดสายพานลำเลียงถาดขนมออกครับ การควบคุมระบบการทำงานของเครื่องจักรนะครับ โดยจะควบคุมด้วยตู้ control นะครับ ครับ โดยตู้ control จะแบ่งเป็น 2 ส่วนประกอบดังนี้นะครับ คือส่วนที่ 1 จะเป็นการควบคุมด้วยปุ่มกดครับ ส่วนที่ 2 จะเป็นการควบคุมด้วยจอทัชสกรีนนะครับ ในส่วนที่ 1 จะมีปุ่มการทำงานอยู่ 4 ปุ่มดังนี้นะครับ ปุ่มที่ 1 คือปุ่มการเริ่มทำงานครับ ปุ่มสตาร์ทนะครับ ปุ่มที่ 2 คือปุ่มหยุดการทำงานครับ ปุ่ม stop ครับ ปุ่มที่ 3 คือปุ่มหยุดการทำงานแบบฉุกเฉินนะครับ คือ emergency ครับ ปุ่มที่ 4 คือปุ่มปรับ auto manual ได้ครับ ครับสำหรับส่วนที่ 2 นะครับ จะเป็นการควบคุมด้วยระบบจอทัชสกรีนนะครับ โดยจะมีหน้าจอหลักๆ 3 หน้าดังนี้นะครับ โดยหน้าที่ 1 จะเป็นปุ่มเริ่มการทำงาน หยุดการทำงานนะครับ หน้าที่ 2 จะเป็นปุ่มเซตเครื่องหรือปุ่มกด manual นะครับ หน้าที่ 3 จะเป็นปุ่มเซตขนาดขนมปังนะครับ ครับ ต่อมาเป็นขั้นตอนในการใช้งาน 1. ขั้นตอนการตรวจสอบระบบไฟฟ้าและตรวจสอบความพร้อมของเครื่องครับ โดยจะทำการเสียบปลั๊กนะครับ ต่อมายกเบรกเกอร์ขึ้นนะครับ จากนั้นเปิดหรือหมุนปุ่ม Emergency ขึ้นครับ เพื่อเปิดเครื่องครับ 2. ขั้นตอนในการเซตเครื่องตัดขนมเค้กกึ่งอัตโนมัตินะครับ เพื่อให้แกนตัดทั้งหมดให้อยู่ตรงศูนย์และให้มีความเที่ยงตรงของการตัดขนมเค้กถาดครับ โดยทำตามดังนี้นะครับ จากนั้นกดหน้าถัดไปนะครับ เพื่อไปหน้าเซตเครื่องของเครื่องตัดขนมเค้กนะครับ จากนั้นทำการเช็คว่าไฟสีน้ำเงินติดทุกช่องหรือไม่ โดยใช้เซ็นเซอร์เป็นตัวจับตำแหน่งนะครับ ถ้าแกนตัดและไฟสีน้ำเงินไม่ขึ้น จะไม่สามารถกดสตาร์ทได้ เพื่อเป็นการ save เครื่องตัดขนมเค้กและขนมเค้กครับ จากนั้นทำการเซตเครื่องนะครับ โดยจะเซตที่แกนหมุนก่อนนะครับ กด manual ครับ หลังจากนั้นก็กดแกนหมุนครับ จากนั้นทำการกดแกน Z นะครับ โดยกด manual ก่อนครับ จากนั้นทำการเอาใบมีดขึ้นครับ ต่อมาเป็นการเซตแกน Y นะครับ โดยกด manual นะครับ จากนั้นก็ทำการเลื่อนแกน Y เพื่อเข้าไปถึงจุดเซ็นเซอร์นะครับ หลังจากเซตเครื่องเสร็จแล้วให้สังเกตดูไฟสีน้ำเงินติดทั้งหมดหรือไม่ครับ จากนั้นกดไปหน้าถัดไปนะครับ เพื่อเปลี่ยนเป็นหน้าปรับขนาดความกว้างและความยาวของขนาดของเค้กครับ ทางประกอบการต้องการขนาดอยู่ที่ 4.2 คูณ 12 เซนติเมตร ซึ่งดูตามตารางที่ทำการวัดขนาดไว้มาแล้วนะครับ โดยทำการปรับระยะเริ่มต้นที่ ลบ 2447 ความกว้างอยู่ที่ 1055 ความยาวอยู่ที่ 2,900 จำนวนชิ้น 9 ชิ้น ครับ ครับสำหรับขั้นตอนที่ 3 นะครับ ขั้นตอนปฏิบัติงานนะครับ โดยจะนำขนมเค้กมาวางที่สายพานลำเลียงเข้านะครับ จะทำการเรียงขนมเค้กให้ได้ 3 ถาด อื่นเราจะกดปุ่มไปหน้าถัดไปนะครับ จากนั้นทำการรันเครื่องนะครับ หรือสตาร์ทเครื่องนะครับ โดยจะมีการกดเราจะกด 3 ถาดก่อนนะครับ จากนั้นเรากดอัตโนมัตินะครับ ต่อมาเรากดเริ่มต้นนะครับ หลังจากตัดเสร็จสิ้นนะครับ3ถาดนะครับ สัญญาณไฟสีแดงจะติดเตือนเพื่อว่าทำการตัดเสร็จแล้วนะครับ ครับ อันนี้คือขนมเค้ก ที่ตัดได้จากเครื่องตัดขนมเค้กกึ่งอัตโนมัตินะครับ โดยจะได้ขนาดตามสถานประกอบการต้องการนะครับ โดยจะมีขนาดตามดังนี้ครับ จะมีมุมสวยงามถูกต้องครับ ผมขอจบการแนะนำวิธีการใช้เครื่องตัดขนมเค้กกึ่งอัตโนมัติเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ